สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukGaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้าน MekkArah Shop ได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuukGaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ หนึ่ง แพ็ค แล้วก็ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับ Keqing สาย E รัวๆหรือสายใส่ สี่ thundering fury นั่นเองนะครับ แล้วก็เสนอแนวทางให้กับบริษัทมิโฮโยนะครับ ว่าถ้าคุณจะบัฟไฟฟ้าอย่างที่ผู้เล่นเรียกร้องกันมาจริงๆเนี่ย ลองปรับเรื่องของปฏิกิริยาธาตุ electro charge ให้เป็นแบบที่ผมลองแนะนำดูดีไหม ผมก็ไม่รู้มันจะ work หรือไม่ work นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดทำได้เนี่ยภาษีมันดูดีมากเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ electro charge เนี่ยดูน่าเล่นขึ้นแบบเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ ไหนๆคุณก็พยายาม rework เรื่องของปฏิกิริยาธาตุมาแล้วหนึ่งรอบเนาะ โอเคครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นการพูดถึง Set Artifacts ก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ ใส่ Time Stamp ไว้ให้หมดนะ ต่อไปก็จะไปพูดถึงเรื่องของการใส่โมนากับชิงชิวว่าเพื่อมาเล่น Electro Charge เนี่ยมันทำได้ต่างกันแค่ไหนนะครับผม และอย่างสุดท้ายคือพูดถึงเรื่องของปฏิกิริยา Electro Charge ว่าปัจจุบันมันเป็นยังไงครับ แล้วผมเสนอแนวทางว่าปรับเป็นแบบไหนดีเพื่อให้มันดูน่าเล่นขึ้น แล้วก็ไอ้เซต Artifact อย่าง thundering fury ที่คุณตั้งใจดีไซน์ออกมาเพื่อให้มันลด cooldown skill E เนี่ยจะได้ดูน่าใช้เข้าไปอีกนะครับผม โดยเฉพาะกับตัวละครอย่าง Keqing เนาะ โอเคสำหรับ stat รวมที่คุณเห็นในคลิปด้านต้นนะครับ ผมก็จะใส่เป็นอาวุธเป็น Black Sword นะครับผม แล้วก็เรื่องของ Artifact Set ที่ผมใส่ก็จะเป็นสี thundering fury เนาะ แล้วก็ Stat ที่ผมทำได้คือ Attack ประมาณเท่าที่คุณเห็นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ Crit Rate เจ็ดสิบแปดจุดสี่ Crit Damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ผมก็ไม่ได้เป็น Artifact Tier God อะไร ก็ถือว่าเป็น Artifact ที่ค่อนข้างดีก็แล้วกันครับ แต่ไม่ถึงขนาด Tier God เพราะ Attack ต่ำมาก ผมเลยจำเป็นต้องเติม Bennett เข้าไปนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเจาะเรื่องการทำงานของ Artifact กันก่อนเลยครับ สำหรับการทำงานของเซต สี่ thundering fury นะครับ ก็คือเมื่อคุณใส่ สอง เซตนะคุณจะได้โบนัสความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือได้เป็นช่องกลางนั่นเองนะครับผม มันจะเป็นอันเดียวกับถ้วยที่เขียนเลยนะครับ คือ Electro ดี เอ็ม จี Bonus ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณใส่ สี่ ชิ้นคุณจะทำ damage ประเภทที่เป็น Overload Electro Charge Super Conduct ได้รุนแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผลของการลด Defense ของ Super Conduct ยังคงเท่าเดิมนะครับ มันเพิ่มแค่เฉพาะ damage อย่างเดียวนะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานฮะ ไม่ว่าคุณจะไปใส่เซตไฟ หรือว่าจะเป็นเซตไฟฟ้า มันก็จะได้เท่านี้นั่นแหละฮะ และต่อไปก็คือเมื่อคุณทำปฏิกิริยาธาตุข้างบนเนี้ยที่มันพูดถึงก็คือ Overload Electro Charge แล้วก็ Super Conduct Swirl ไม่เกี่ยวนะครับ คุณจะได้ทำการลด cooldown skill E ของคุณลงไปเป็นระยะเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยจะไปใช้กับตัวอื่นก็ได้นะ ขอแค่ปฏิกิริยาธาตุที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นไอ้พวกเนี้ยทั้งหมดที่ได้พูดถึงมานะครับ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถลด cooldown skill E ได้แล้ว หนึ่ง วินาทีครับ โดยมันสามารถติดได้ทุกๆ ศูนย์จุดแปด วินาทีนั่นเองนะครับ จากที่ผมได้ทำการลองเล่นดูไม่ว่าจะเป็นโมนาหรือชิงชิวก็คือมีโอกาสลดได้สูงสุดคือ สาม ครั้งในช่วงระยะเวลา cooldown ครับ แล้วก็บางครั้งก็จะลดได้แค่ สอง ครับผม โดยชิงชิวมีโอกาสจะลดได้มากกว่าโมนานะครับ แต่โมนาก็ใช้ได้ครับผม ซึ่งผมก็เฉลี่ยให้ว่ามันลด cooldown skill E ให้คุณได้ประมาณ สองจุดห้า วินาทีก็แล้วกันนะครับผม คือเฉลี่ยไง มันเลยเป็น สองจุดห้า เนาะ ซึ่งถ้าคุณมาดูที่ cooldown ซี วี คุณจริงๆนะครับ มันจะมีระยะเวลา cooldown ที่ เจ็ดจุดห้า วินาที ถ้าเฉลี่ยคุณลบได้ สองจุดห้า ก็คือ cooldown มันจะเหลือแค่ ห้า วินาทีฮะ ซึ่งมันก็คือตัดออกไป สองจุดห้า นั่นแหละ หรือพูดง่ายๆคือหักทิ้งไปเลย หนึ่งในสาม ของ cooldown ครับ เท่ากับทำให้สุดท้ายคุณสามารถกด skill E ได้ถี่ขึ้นนะครับผม ถ้าจะหารเป็นเปอร์เซ็นต์จริงๆ มันก็เหมือนการเพิ่ม ดี พี เอส ของ skill E คุณอีก สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าคุณใช้ได้ถี่ขึ้นเป็น สองในสาม นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเซตนี้มันก็เลยน่าสนใจครับ เพราะว่าถ้าคุณรวม damage จริงๆนะครับผมจาก slashing ตรงนี้ สองร้อยหกสิบเก้า แล้วมีตรงนี้อีก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลแปดเนี่ยนะ มันทำ damage ได้เยอะพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ มันยังเยอะได้อีกถ้าเกิดคุณมี Constellation หนึ่ง คือเมื่อคุณกด E ใส่หน้ามอนแล้วคุณกด E ซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ย ตรงนั้นนะฮะ ณ จุดที่คุณอยู่กับณจุดที่มีดสั้นที่คุณโยนไปอยู่ มันจะทำการระเบิดพร้อมกันครับ แล้วแต่ละอันมี damage ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับเป็นไฟฟ้าแล้วก็เป็น เอ โอ อี แบบเล็กๆนะครับ ย้ำเล็กๆไม่ใหญ่นะครับผม ฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆต้องกดอัดหน้ามอนนั่นแหละ คุณจะได้ damage เหมือนเพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดจาก attack ของคุณ ซึ่งก็ไปเข้า critical damage ได้ตามปกติเลยนะครับ ฉะนั้นพูดง่ายๆคือ skill E คุณเนี่ยนะ ที่ทำการบวก damage ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณต้องบวกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นี้ด้วยถ้าคุณกดอัดหน้ามอน ซึ่งภาษีมันทำให้ skill E คุณ damage แรงมากนะครับ เอาแค่ตรงเนี้ยนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบ กับ สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะ ก็เป็น สี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ฉะนั้นการที่คุณจะไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้กลายเป็น ห้าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดอัดหน้ามอนนะครับ มันคุ้มค่ามากเลย แล้วคุณกดเฉลี่ยได้ทุกๆ ห้า วินาที อ้อหอ เอาเรื่องมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของการแปะสถานะคู่กับพวกชิงชิวหรือโมนาว่ามันใช้งานได้จริงแค่ไหน โดยเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปประกอบให้ก็แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นคลิปของโมนาโดยการโจมตีปกติก่อนนะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันก็สามารถติดได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไปผมจะขึ้นเป็นของชิงชิวครับ ซึ่งคุณก็จะเห็นเหมือนกันว่าชิงชิวก็จะติดได้ประมาณ สองถึงสาม ทีเหมือนกันเลยสำหรับการโจมตีปกติครับ ทีนี้หลายคนก็จะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าใช้เป็นชาร์จโจมตีล่ะ มันจะติดอย่างนี้ไหมคำตอบคือติดครับ ติดเหมือนเหมือนกันเลยฮะ แตกต่างกันตรงที่ว่ามันแลดูชัดเจนกว่า ถ้าคุณใช้เป็นชาร์จโจมตีเวลามันติด เพราะว่ามันค่อนข้างตรงกับ moveset ครับ คุณก็ดูที่โมนาก่อนละกันนะครับ คุณก็จะเห็นว่าชาร์จโจมตีมันก็ติดได้อยู่ดีฮะ ไม่ต้องเป็นห่วง ทีนี้เดี๋ยวผมตัดภาพไปที่ชิงชิวต่อนะครับ คุณก็จะเห็นว่าของชิงชิวมันก็ติดได้นะครับผม ทีนี้งั้นเรามาสรุปกันดีกว่าครับว่า เอ้ย แล้วใช้ของตัวไหนดีอะโมนาหรือชิงชิวดี คำตอบก็คือถ้าใช้กับ monster เดี่ยวนะครับ ใช้ชิงชิวดีกว่าเยอะมากครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ make sure ว่าคุณได้ สาม มากกว่าโมนาครับ ส่วนถ้าเกิดคุณใช้กับ monster เป็นกลุ่ม ใช้เป็นโมนาดีกว่าครับ เพราะว่า skill ulti ของโมนาสามารถเพิ่ม damage ให้เราได้ เวลาที่กด ulti ไปแล้วนะครับ ผมทำให้เราสามารถทำ damage ใส่ monster ได้แรงขึ้นด้วยเวลามอนโดน bubble ไปแล้ว และพอเรากด ulti ของ keqing ต่อมันก็จะแรงมากเช่นกันครับ มันทำให้ภาษีในการเคลียร์ monster กลุ่มดูดีขึ้นกว่าใช้กับชิงชิวมากๆครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้กับ monster เดี่ยวเนี่ย ต่อให้โมนาจะกด ulti เพื่อเพิ่ม damage ให้เราได้ก็ตามแต่ แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ช่วย reset cooldown skill E ให้เราได้ถี่เท่าชิงชิวถ้าหารออกมาครับ บวกกับ damage ชิงชิวมันก็ค่อยๆตามมาเรื่อยๆอยู่แล้วด้วย ฉะนั้นมอนเดี่ยวยังไงภาษีผมให้ชิงชิวดีกว่านะครับ เพราะคุณสามารถ E ได้บ่อยกว่าโมนาแน่นอนครับ แต่ถ้ามอนกลุ่มโมนาแดกขาดนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของปฏิกิริยาธาตุของ Electro Charge บ้างว่าณปัจจุบันมันเป็นยังไง แล้วผมเสนอให้มิโฮโยปรับเป็นยังไงดี เพื่อให้ปฏิกิริยาธาตุนี้ได้ถูกผู้เล่นนำมาใช้เล่นกันอย่างแพร่หลายสักทีนะครับ เพราะปัจจุบันนั่นแหละมันน่ารำคาญมากนะครับในหลาย ๆ เรื่องเนาะ Electro Charge เนี่ยเป็นปฏิกิริยาธาตุที่มีจุดเด่นชัดเจนมากครับ คือสามารถกระตุก monster ที่เป็น monster ขนาดเล็กกลางได้นะครับผม แล้วก็มีการทำ damage สอง hit ครับผม โดยแต่ละฮิตจะทำ damage ได้เท่าๆกันครับ และไอ้ damage ตรงเนี้ยมันจะขึ้นจากออร่าทั้งไฟฟ้าและน้ำพร้อมๆกัน เท่ากับคุณสามารถใส่ไฟเข้าไปเพื่อทำการ overload พร้อมกับ Vaporize ได้ด้วยถ้าเข้ามาถูกจังหวะนั่นเองครับ ข้อดีของมันชัดเจนครับ แต่ข้อเสียที่ชัดเจนของมันมากๆ ก็คือปฏิกิริยาธาตุเนี้ยสามารถทับซ้อนกันเองซ้ำไปได้เรื่อยๆครับ ซึ่งคุณ stack อี เอ็ม ไปเท่าไหร่ก็ตาม สุดท้ายพอมันไปติดที่ตัวละครตัวอื่น ก็คือมันมีน้ำกับไฟฟ้า ซึ่งมันติดออร่าสองอย่างพร้อมกัน มันจะถูกทับไปทับมาครับทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย damage ที่มันออกมาจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่เป็น damage ที่เกิดจากการ stack Elemental Mastery ได้อย่างแน่นอนครับ มันจะสลับไปสลับมาครับทำให้สุดท้ายคุณไปคาดหวังเรื่องของ damage จากแม่งไม่ได้เลยครับ มันเป็นความน่าอึดอัดและก็ความน่ารำคาญใจมากครับ ยิ่งพอคุณจะมาเล่นเซต Artifact ที่ผมแนะนำเนี่ย เล่นกับไฟมันเล่นยากครับ เพราะ monster มันกระเด็นได้ เล่นกับไฟฟ้ากับน้ำคู่กันเนี่ย มันเล่นง่ายกว่ากันเยอะมากเลยครับ ฉะนั้นผมอยากให้หมีปรับเป็นแบบนี้ฮะ เมื่อเวลา monster โดน Electro Charge เนี่ย เมื่อมีการแปะออร่าติดขึ้นมา สองอย่างพร้อมกัน ผมอยากให้คุณเลือกจาก ปฏิกิริยาธาตุจากคนที่มี Elemental Mastery หรือความชำนาญธาตุสูงสุดครับ หลังจากนั้นเมื่อมีการ trigger ซ้ำไม่ใช่การทับครับ แต่เป็นการเพิ่มระยะเวลาของมันต่อไปหรือ reset ระยะเวลาครับ เช่น มันอาจจะขึ้นวินาทีหนึ่งเนี่ย tick หนึ่ง สองวินาทีกับสอง tick หรือวินาสองวินาทีหรือวินาทีครึ่งสอง tick อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ไม่ได้มานั่ง slow frame check แต่เอาเป็นว่าสมมุติมันติดที่หมื่นหนึ่งก็ให้มันติดที่หมื่นหนึ่งตลอดครับ ถ้ามีการแปะปฏิกิริยา electro charge ซ้ำไม่เอา หนึ่งหมื่น นั้นออกแล้วไปติดทับที่ตัวอื่นแทนครับ ให้มันเป็นหมื่นหนึ่งนั้นไปนั่นแหละ เพียงแต่ว่าคุณ reset ระยะเวลาของมันก็พอครับ ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้คุณจะสามารถเล่น electro charge ได้อย่างสบายใจ เพราะว่า หนึ่ง มันโดน monster หลายตัว สอง มันกระตุก monster ได้ และ damage ต่อ tick หมื่นหนึ่งสอง tick เนี่ยสองหมื่นแรงนะครับ มันใช้งานได้จริงแล้วเลยนะครับ สองหมื่น ไม่ใช่ damage งี่เง่าปัญญาอ่อน สามารถใช้งานได้จริงถึงแม้ว่า overload มันจะเกือบ สองหมื่น ต่อการระเบิดครั้งหนึ่งก็เถอะ แต่ว่าเนาะมันมี tick เดียวแล้วมอนกระเด็น อันนี้มันไม่กระเด็นมอนแค่กระตุกมีสอง tick ถึงเวลาจริงๆ หาร damage ออกมาแล้วเนี่ย มันจะสู้กับ overload ไม่ได้ก็ตามแต่มันใช้งานได้ดีมากแล้วครับ เพียงแค่หมีปรับให้เป็นแบบนี้คือ ติดที่ตัวไหนที่มี อี เอ็ม สูงสุด นับที่ตัวนั้นครับ และหลังจากนั้นก็ให้เป็นการ reset ระยะเวลาครับ ทีนี้ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันจะทำ damage ได้สักเท่าไหร่กันเชียวสำหรับ Electro Charge เดี๋ยวผมขึ้นเป็นคลิปให้ดูกันละกันครับผม คุณจะเห็นของ Keqing ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่า damage ที่คุณทำได้อะต่อการ tick หนึ่ง tick ของ Electro Charge โดยการ Stack Elemental Mastery เข้าไปที่ เก้าร้อยสิบ นะครับ หรือมีตัวบวก damage ของ Electro Charge อยู่ที่ ห้าร้อยจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะมัน damage เท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปเล่น Keqing Elemental Mastery นะครับ หมายความว่าคุณสามารถให้ตัวอื่นที่จะมาทำการติดปฏิกิริยาธาตุนะ เป็นคน stack สถานะนี้แทน Keqing ได้ แล้ว Keqing ก็ทำ damage ไปตามปกตินะ ไม่ได้ให้เล่น Keqing อี เอ็ม นะทุกคน อ่ะ ขึ้นไปดูคลิปกันครับ คุณจะเห็นว่า tick หนึ่งหมื่นหนึ่งครับ ซึ่งไอ้หมื่นหนึ่งเนี้ยมันติดสอง tick ครับ ถ้าเกิดมันติดอย่างที่ผมบอกคือการันตีว่าติด electro charge ทีหนึ่งคือ สองหมื่น แล้วคุณก็แค่ทำให้มันติดซ้ำๆไปนั่นแหละครับ พอมันติดซ้ำๆมันก็จะติดหมื่นหนึ่งซ้ำๆไป โดยที่มันก็แค่ reset ระยะเวลาครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูภาพความเป็นจริงว่าณปัจจุบันมันเป็นยังไงฮะโคย Keqing ผมก็ยังคงใส่ artifact เซตนี้ แล้วก็ดาบก็ยังคงเป็นใส่ Iron Sting เพื่อบวกความชำนาญธาตุเพื่อให้มันเป็น เก้าร้อยสิบ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคุณไปดูความเป็นจริงกันครับ นี่คือความเป็นจริงครับ พอเล่นคู่กับชิงชิวปุ๊บ โอเค มันก็มีติดที่คุณบ้างครับ แต่มันติด tick เดียวอะครับ แล้วมันก็โดนชิงชิวทับไปเลยครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าไอ้หมื่นหนึ่งที่คุณเตรียมพร้อม stack Elemental Mastery มา ไม่มีทางได้ใช้งานจริงครับ นานๆทีแม่งจะติดที่ตัวคุณ แล้วก็ติดแค่ฮิตเดียว แล้วก็โดนชิงชิวทับครับ แทนที่มันจะได้ติดรัวๆ แล้วก็เด้งเป็นหมื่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 นไป กลายเป็นว่าสุดท้ายมันโดนทับไป เปลี่ยนอันทับไปสลับไปสลับมา คุณเลือกไม่ได้เว้ยว่าใช้ติดที่ใคร เข้าใจใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยผมเสนอนะครับหมีปรับเถอะนะครับอย่างน้อยให้มันเป็น damage สูงสุดเท่าที่มันจะทำได้ก็แล้วกันครับเพื่อที่ stack ความชำนาญธาตุเนี่ยก็ไปเลือก stack ที่ตัวอื่นที่ไม่ใช่ keqing keqing ก็ให้ทำเป็น ดี พี เอส ปกติทั่วไปครับแล้วก็ตัวละคร support เช่นหัวจะใส่โมนามาคุณอาจจะใส่ฟิตใหม่ตัวหนึ่งเพื่อให้ทำปฏิกิริยาธาตุร่วมกันเช่นเป็นฟิต keqing ชิงชิวคู่กันไปแบบเนี้ย แล้วติด electro charge จากฟิตเอานะครับ และพอฟิตเป็นคนแปะปฏิกิริยาธาตุมันติดที่ฟิตปุ๊บมันก็จะขึ้น damage หมื่นหนึ่งแล้วพอมันขึ้น damage หมื่นหนึ่งจากฟิตเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยมันก็แค่ reset ระยะเวลาภาษีมันดูดีมากเลยครับ เพียงแค่ณปัจจุบันความเป็นจริงอ่ะมันทำแบบนี้ไม่ได้เลยครับ มันก็เลยทำให้ keqing สายสี่ thundering fury เนี่ยมันไม่ได้ดูน่าเล่นขึ้นมาเลยครับ เพราะคุณได้ผลประโยชน์เพียงแค่จากการกด E ได้มากขึ้นเท่านั้นเอง แต่ปฏิกิริยาธาตุ O electro charge เนี่ย หมาไม่แดกครับ overload ยังพอเล่นได้แหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันปรับมาแล้วไงฉะนั้นหมีครับผมว่าปรับเถอะ ถ้ายังเป็นแบบเนี้ย ถ้าคุณยังใช้วิธีการที่เอาคุโจซาร่ามาเพิ่ม critical damage แทนจาก Constellation หก มันไม่ได้เป็นการ buff ธาตุไฟฟ้านะครับ โอเค มันเขียนอยู่ชัดเจนครับว่ามันจะบวก critical damage ให้ ถ้าเกิดตัวละครตัวนั้นเป็นธาตุไฟฟ้าครับ แต่นั่นไม่ได้เป็นการ buff ธาตุไฟฟ้านะครับ นั่นเป็นการที่คุณเอาตัวละครมาขายเพิ่มเติม เพื่อให้คนได้ critical damage เพิ่มเติมและทำให้ธาตุไฟฟ้ามันแรงขึ้น มันไม่ใช่การปรับให้ธาตุไฟฟ้าเก่งขึ้น มันเป็นการมาเอาตัวใหม่ มาขายเพื่อให้ธาตุไฟฟ้าเนี่ยสามารถทำ damage ได้รุนแรงขึ้นนะครับ ฉะนั้นผมว่าเปลี่ยนเถอะเนาะภาษีน่าจะดูดีขึ้นเยอะมากๆครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับ บ๊ายบาย